เจอกันอีกเช่นเคยครับบริษัทประเสริฐผลรุ่งเรืองสกลนครนะฮะเรียกว่าถ้าหน้าตาไม่ดีต้องไม่มีคนมองแน่นอนนะฮะวันนี้มินท็อปแต่งตัวมาเต็มครับผมวันนี้มีรถหนึ่งคันมานำเสนอฮะสำหรับใครที่อยากได้รถกระบะแต่งซิ่งนะฮะคันนี้สวยๆปี 2020 เครื่องยนต์ 1.9 นะฮะเดี๋ยววันนี้พาไปชม All New Isuzu D-Max 1.9 Space Cab นะฮะตัวนี้ปี 2020 ครับสำหรับใครที่อยากได้รถสวยๆวันนี้นะฮะผ่อนเริ่มต้นที่ 8,000 นะฮะคันนี้ฟรีดาวน์ไปเลยครับเดี๋ยวมาดูที่ด้านหน้ากันก่อนเลยนะฮะเดี๋ยวนี้ให้ดูที่ด้านหน้านะฮะกระจังหน้าด้านหน้าตัวนี้จะมาแบบ2สีจะเป็นสีขาวตัดสลับกับสีเทานะฮะซึ่งเป็นสัญลักษณ์ของตัว S นะฮะเรียกว่าดูสวยงามลงตัวส่วนไฟตัดหมอกก็จะมีให้ฮะไฟตัดหมอกอยู่ด้านหลัง <laughs> ไฟตัดหมอกอยู่ด้านหน้าฮะแล้วก็ตรงนี้ก็จะเป็นที่เสริมใส่นะฮะตรงนี้ แล้วก็ที่แน่ๆเลยคันนี้นะฮะเราคัดพิเศษสวย 100% นะฮะเฮียป๋องจัดล้อแม็กมาให้แม็ก TE พร้อมยางหมดไป 30,000 กว่าบาทฮะวันนี้ไม่ได้คิดตังค์เพิ่มแถมให้ลูกค้าไปเลยฮะทั้งนี้เลยนะฮะล้อแม็กขอบ 18 นิ้วนะฮะ โอ้โหเรียกว่าหล่อขนาดนี้เหมาะสมกับ character แอดมินท็อปมากเลยนะฮะ สวยจริงๆฮะแน่นดอกยางเต็มเดี้ยเลยนะฮะตอนนี้ ส่วนด้านข้างฮะเคล้าโครงอะไรต่างๆเขาทำมาดีฮะด้านข้างเขาโครงอะไรต่างๆเนี่ยแล้วก็ตรงนี้มือจับก็จะเป็นสีดำนะฮะแล้วก็จะเป็นสีขาวนะฮะตัวนี้ตัวถังสีขาวเหมาะมากนะฮะสำหรับใครที่อยากได้ไปบรรทุกนะฮะหรือว่านำไปขนของหรือว่าท่องเที่ยวอะไรต่างๆเนี่ยเหมาะสมที่สุดต้องเป็นคันนี้นะฮะผ่อนแค่ 8,000 ฟรีดาวน์ไปเลยฮะบริษัทจัดเต็มให้เลยเฮียป๋องซอแอนจัดให้สวยๆเลยนะฮะ แล้วก็มาดูด้านหลังนะฮะด้านหลังตัวนี้จะเป็นสีขาวแล้วจะเป็นมือจับตรงนี้จะเป็นสีดำนะฮะแล้วก็เขาโครงอะไรต่างๆคือฝากระโปรงเขาทำมาแบบนี้นะฮะมองดูจะเป็นเหลี่ยมเป็นเคล้าซึ่งเป็นสไตล์ที่แบบทันสมัยมากๆเลยกับรุ่นใหม่ล่าสุดตรงนี้นะฮะเดี๋ยวตอนนี้อยากดูสวยกว่านี้ผมพาไปดูภายใน เดี๋ยวตอนนี้นะผมพามาดูด้านในของเจ้าตัว S ฮะตัวนี้ก็จะเป็นช่องวางของครับส่วนตัวนี้ก็จะเป็นเครื่องเล่นนะฮะซีดีใส่ได้1แผ่นแล้วจะมีวิทยุนะฮะแล้วก็จะเป็นหน้ากากตรงนี้นะฮะเอาไว้เสริมเวลาเราอยากใส่จอ DVD อะไรประมาณนี้นะฮะแล้วก็ตรงนี้จะเป็นไฟตัดหมอกฮะระบบภายในดูสวยงามลงตัวครับระบบแอร์เดี๋ยวตอนนี้สตาร์ทรถให้นิดนึง แล้วก็ต่อเลยฮะมาดูที่หน้าปัดนะฮะหน้าปัดก็จะเป็นกึ่งดิจิตอลให้เลยครับเป็นหน้าปัดที่แบบออกแบบมาได้ทันสมัยดูสวยงามลงตัวพวงมาลัยจะเป็นแบบยูริเทนแล้วก็จะเป็น3ก้านทรงสปอร์ตนะฮะตรงนี้ดูออกแบบมาได้ทันสมัยที่สุดแล้วก็สวยที่สุดยอดขายอันดับหนึ่งแน่นอนฮะกับ Isuzu คันนี้ภายในโล่งกว้างสะดวกสบายฮะซึ่งความสูง 180 นั่งได้สบายภายในสภาพเดิมหมดเลยฮะเน้นเป็นสีดำโทนนี้นะฮะ <laughs> สวัสดีทำไมวะ <laughs> นะฮะสำหรับท่านใดที่อยากได้รถยนต์มือสองคัดพิเศษเกรดพรีเมียมครับมาที่บริษัทประเสริฐผลรุ่งเรืองสกลนครเรามีรถรีวิวให้ดูทุกวันฮะอย่าลืมกดติดตามแอดมินท็อปด้วยที่ช่อง YouTube แล้วก็ Facebook นะฮะบริษัทประเสริฐผลรุ่งเรืองสกลนครครับแล้วก็สำหรับใครที่อยากได้รถสวยๆฮะขอฝากไว้ด้วยนะฮะเดี๋ยววันนี้หรือวันไหนๆนะฮะอะไรวะ <laughs> ว่าอย่างว่า <laughs> มาแต่เลย เดี๋ยวครั้งหน้านะฮะจะเป็นรถรุ่นไหนอะไรยังไงฮะอย่าลืมกดติดตามที่บริษัทประเสริฐผลรุ่งเรืองสกลนครกับแอดมินท็อปเหมือนเดิมนะฮะ character แบบนี้อยากได้สาวๆสักหนึ่งคนเดินพาไปเที่ยวโรบินสันนะฮะวันนี้ขอหนึ่งอัตราครับผมแอดมินท็อปครับเดี๋ยวครั้งหน้าเจอกันวันนี้สวัสดีครับ
ติดตามล่ะช่องทาง
ติดตามเหรอเดี๋ยวนะ ติดตามทั้งเอาแบบรวมนะโซเชียลนะ
ไลน์แอด IG เฟซบุ๊ก TikTok
อ๋อ แล้วก็สำหรับท่านใดที่จะติดตามบริษัทประเสริฐผลรุ่งเรืองสกลนครเรามีหลายช่องทางนะฮะไม่ว่าจะเป็น Line แอดฮะแล้วก็จะมี Facebook แล้วก็มีช่อง YouTube มี Instagram นะฮะแล้วก็จะมี TikTok นะฮะตรงนี้มีทุกช่องทางเลยนะฮะเดี๋ยววันนี้ พอกันแค่นี้ก่อนครับเดี๋ยวยังไงก็แอดมินท็อปวันนี้จะไปออกเดทนะฮะจะไปกับสาวๆหนึ่งคนไปเดินโรบินสันนะฮะการแต่งตัวดูดีขนาดนี้ครับเดี๋ยววันหน้าเจอกันใหม่ครับสวัสดีครับ